สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดนะคะ วันนี้นุชฟอร์ไลฟ์ออกสัญจรเรามาที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่นี่นั่นคือเป็นแหล่งปลูกพริกของประเทศไทยเลยนะคะ โดยเฉพาะพริกซอสนะคะ แล้วพริกที่นี่เนี่ยเขามีโรงงานรองรับอ่าพริกตรงนี้ที่ผลิตขึ้นมาแล้วเอาไปจำหน่ายนะคะ แล้ววันนี้บริษัทของเราก็มาเยี่ยมเยียนลูกค้านะคะ มาชมว่าอ่าพริกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ทำกันมานะคะ เพราะว่าที่นี่มีลูกค้าคนเดิมของเราก็คือลุงเติมเสือกระจ่างนะคะ ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์มาเนี่ย11 ปีแล้วแล้ววันนี้เราก็ได้เข้ามาที่สวนนะคะ เจอคนเก็บพริก คนหนึ่งละทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเก็บพริกที่สวนนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
สวนนี้สวนใครคะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนุ้ยเนาะ
จ้ะ
อ่า เจ้าของสวนชื่อนุ้ยนะคะ มาเก็บตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
หกโมง
หกโมงแล้ว ดกไหมพริกที่นี่
ดก
ดกมากนะคะ เก็บแล้วเขาให้ยังไงอะราคากิโลละ
สองบาท
กิโลละสองบาทนะคะ นี่คือรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ของคนที่อ่ามาช่วยเขาเก็บพริกนะคะ ก็มีรายได้พริกที่สวนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีสามไร่นะคะ คนเก็บวันนี้ประมาณสิบห้าคน เราก็จะมองเห็นนี่เห็นไหมคะ ตรงนี้อีกคนนึงสวัสดีค่ะ โอ้ยมาเก็บพริกตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
แต่หกโมงแล้วเนี่ย
ตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว แล้วเก็บบ่อยไหมอาชีพเก็บพริกไหมเนี่ย
ไม่ก็เขามาเก็บเรื่อยๆยามว่างเนี่ย
อ๋อยามว่าง วันหนึ่งได้กี่โลคะ
สักร้อยสองร้อยโลได้มั้ง
โอ้โหนะคะ โลละสองบาทนะคะ ก็สองร้อยโลก็สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นรายได้ซึ่งทำบ่ายๆก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่คือบรรยากาศของสวนพริกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเจ้าของพริกเนี่ยเป็นใครนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรกับพริกแปลงนี้นะคะ ที่บอกท่านผู้ชมเลยนะคะว่าเป็นพริกสร้างชีวิต มาจากสวนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาช่วยเจ้าของสวนเนี่ยเอ่อคัดพริกดูพริกเม็ดใหญ่มากนะคะ วันนี้เราเขาเขาคัดพริกกันเดี๋ยวมารู้จักเจ้าของสวนก่อนสวัสดีค่ะ แนะนำชื่อหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
ชื่อนุ้ยนรพัฒน์เนาะคุณนราพัฒน์คุณนราพัฒน์นี่ทำพริกเอ่อโครงการเดียวกับลุงเติมใช่ไหมคะเพิ่งทำหรือทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาสามปีละ
สามปีละทำกี่ไร่อะ
ทำสามไร่จ้ะ
ที่เราไปเห็นมาเมื่อกี้เนี่ยนะแล้วก็เอ่ ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอได้
พอได้เนาะสามไร่นี่ได้เต็มที่ได้กี่ตันประมาณ
เต็มที่ที่เขาเคยได้กันสิบห้าตัน
สิบห้าตัน อย่างปีที่แล้วได้กี่ตันนะ
สิบสิบสิบเท่าไหร่นะ
สิบกว่าตันเนาะ
จ้ะ
สามไร่สิบกว่าตันนะคะ แล้วที่นี่เขาตันละเท่าไหร่
ตันละหมื่นห้า
ตันละหมื่นห้าแสนห้าเห็นละนะคะแล้วการลงทุนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่นุชมองเห็นก็คือการทำพริกที่นี่เนี่ยอ่าชีวิตเปลี่ยนเลยอย่างของลุงเติมนะลุงเติมเนาะมองเห็นภาพก็เป็นตัวอย่าง แต่วันนี้เราจะถามการดูแลพริกของคุณนุ้ยเนี่ยอ่าดูแลพริกแบบไหนคะถึงเม็ดสวยแบบนี้
ก็ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมน
เนี่ย ค่ะ แบบนี้
ฉีดยา
ฉีดยา
ฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง
แล้วก็ลองปีนี้พอดีตะเติมมาแนะนำนุชฟอร์ไลท์ก็เลยลองไป
ลองไป
หมดไปหนึ่งชุด
แล้วก็ซื้อครั้งเดียวเอง เราใช้ทุกระยะเลย
ใช้ตั้งพอเริ่มปลูกก็เริ่มใช้แต่ไม่ได้ลองตั้งแต่เป็นลูกกล้า
เริ่มใช้ อ๋อ อันนี้คือมาลองตอนลงหลุมแล้ว
จ้ะ
ลงหลุมแล้วเราก็ใช้ พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเม็ดมันดีขึ้นไหมคะ
มันดีขึ้นจ้ะมันดูใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ดูดกขึ้น
ไม่กล้าหักเนื้อข้างในเขาเสียดาย
หักได้ไม่เป็นไร
ต้องหักดูหน่อยดิว่าตันดีไหมให้เจ้าของเขาหักเลือกหักดีกว่า
มันก็ได้อยู่หักอะ
เออ น้ำหนักได้ อย่างวันนี้คนมาเก็บเนี่ยกี่คน
สิบ
สิบห้าเนาะ
สิบสี่คน
สิบสี่สิบห้าคน เห็นไหมคะว่าพริกเนี่ยนอกจากทำให้เจ้าของสวนเนี่ย มีรายได้ก็ยังกระจายรายได้ให้กับคนงานเนาะซึ่งวันนี้จ่ายค่าคนงานกี่บาทเนี่ยค่าโดยประมาณ
ประมาณก็หกเจ็ดพันนะจ๊ะ
หกเจ็ดพันก็รายได้สู่ท้องถิ่นนะคะ เป็นอาชีพที่ดี วันนี้นุชฟลายพาชมนะคะ พาเที่ยวมารู้จักนะคะ กับอาชีพเกษตรกรนะคะ เพราะว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเลยล่ะนะคะ เพราะว่าเราคนไทยก็อยู่ในกลุ่มของเกษตรกรมากนะคะ แล้วก็วันนี้หนึ่งอาชีพที่ดีก็คืออาชีพพริกนะคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยเล็กน้อยเนาะกับคุณนุ้ยนะคะ ที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะนุชฟอร์ไลฟ์ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ